สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่ที่เกม Luna M กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นเชิงแนวๆของคลิป คิว แอนด์ เอ สักนิดนึงนะครับ ก็ผสมผสมกับ trick นะครับ คอนเทนต์ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่รวบรวมคำถามที่ผู้เล่นหลายๆท่านเนี่ยประสบพบเจอหรือเป็นคำถามที่ถูกถามกันบ่อยมากๆนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการตอบคำถามแล้วก็เป็นการแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก่อนอื่นนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้กันเนี่ยถ้าชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดู เจ็ดคำถามที่ได้รับการถามกันมาเยอะมากๆกันนะครับ คำถามแรกเลยนะครับในหนึ่งวันควรทำอะไรบ้างถึงจะคุ้มหรือมีอะไรให้ทำบ้างภายในหนึ่งวันนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในหนึ่งวันในช่วงที่มันไม่มี quest ให้เดินแล้วหรือว่าช่วงเลเวลที่ quest มันเริ่มหมดนะครับเราจำเป็นที่ต้องหา อี เอ็กซ์ พี เพื่อที่ดันตัวละครของเราเนี่ยไปสู่เลเวล สี่สิบหก และ ห้าสิบเอ็ด ตามลำดับ เพราะฉะนั้นนะครับในหนึ่งวันที่ quest หมดเนี่ยเราจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำค่อนข้างแน่นอนนะครับอย่างแรกเลยก็คือการปล่อยบอทนะครับการปล่อยบอทในที่นี้เนี่ยจุดประสงค์แรกก็คือเพื่อการเร่งเลเวลนะครับสองก็คือการฟาร์มหาของเพื่อมาใช้งานหรือการฟาร์มเพื่อหาวัตถุดิบในการ craft นะครับการปล่อยบอทในที่นี้นะครับเราจะสามารถปล่อยบอทตามเลเวลหรือสามารถปล่อยบอทตาม map ที่เราต้องการจะหาไอเทมชิ้นนั้นๆโดยเฉพาะเจาะจงได้นะครับเช่นถ้าต้องการอาวุธเลเวล สี่สิบหก เนี่ยก็ไปปล่อยบอทที่มีอาวุธเลเวล สิบหก ของ monster นั้นๆเนี่ย drop อยู่นะครับหรือถ้าจะให้ดีก็ combo ไปด้วยเลือก monster ที่ drop แร่หรือวัตถุดิบที่เราต้องการนะครับที่จะใช้ในการ craft ชุดอาวุธของเราในระดับขั้นต่อๆไปนะครับข้อดีของการทำอย่างนี้ก็คือว่าพอเราถึงช่วงเลเวลนั้นๆเนี่ยเราจะมีวัตถุดิบมากพอที่จะใช้ craft ไอเทมที่เราต้องการได้นะครับการปล่อยบอทกรณีที่สองก็คือการปล่อยบอทเพื่อการขุดเหมืองตกปลานะครับอันนี้ก็เป็นการหาวัตถุดิบเพื่อการ craft ของเช่นกันเท่าที่ฟังดูตอนนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรให้ทำเยอะก็จริงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าด้วยตอนนี้เนี่ยตัวเกมมันยังเปิดมาได้ไม่นานมันจะเป็นในช่วงของ patch แรกเท่านั้นดังนั้นเนี่ยจุดประสงค์หลักของ patch นี้ก็คือการฟาร์มเพื่อหาของมาใส่การฟาร์มเพื่อเก็บเลเวลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แปลกที่คอนเทนต์หลักตอนนี้จะเป็นในเรื่องของการบอทแต่ในอนาคตนะครับผมจะมีดันกิลนะครับ world boss นะครับหรือว่าพวก dungeon ต่างๆเนี่ยถูกอัปเดตเข้ามาอย่างแน่นอนมาในส่วนของคำถามที่สองอาชีพอะไรที่เหมาะสำหรับการฟาร์มของมากที่สุดหรือว่าฟาร์มของได้ดีที่สุดนะครับจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันไม่มีอาชีพที่ฟาร์มแล้วดีที่สุดนะครับ มันไม่มีอยู่จริงนะเพราะว่าทุกอาชีพเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียทั้งหมดนะครับแล้วก็ทุกๆอาชีพเนี่ยจะมีจุดเด่นแล้วก็ลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันไปแต่สำหรับผมนะครับใน patch นี้นะครับใน patch ช่วงต้นเกมแบบนี้นะครับผมมองว่ามันมีอยู่สองอาชีพที่เหมาะสำหรับการฟาร์มของนะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ สามารถโจมตีระยะไกลและมี damage ได้ค่อนข้างแรงนะครับในช่วงที่เราเลเวลยังไม่ถึง หกสิบ ในช่วงที่แบบ patch มันยังไม่ไกลมากเนี่ยสองอาชีพนี้ก็แน่นอนนะครับต้องเป็น Wizard และก็นักธนูนะครับถามว่าทำไมสองอาชีพนี้ถึงเป็นอาชีพที่เหมาะสำหรับการฟาร์มนะครับถ้าเปรียบเทียบจากคนที่มีไอเทมเท่ากันทุกชิ้นนะครับ Hunter กับ Wizard เนี่ยจะมีความได้เปรียบสูงกว่าอาชีพประเภท Crusader หรือ Warrior นะครับที่จำเป็นต้องเอาหน้าไปแนบกับ monster เพื่อทำการโจมตีแต่ว่า Wizard กับ Hunter เนี่ยสามารถโจมตีได้จากระยะไกลและปิดมอนได้อย่างไวนะครับเกมนี้นับไอเทม drop จากคนที่สังหาร monster ได้มันจะเข้าตัวอัตโนมัตินั่นหมายความว่าคนที่ปิด damage กับมอนได้ก่อนเนี่ยก็จะสามารถรับไอเทมได้ก่อนนะครับก็จะค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับการฟาร์มนะครับการหาของหาวัตถุดิบในช่วงต้นเกมนะครับ ก็แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะดีที่สุดในอนาคตหรือว่าดีที่สุดในระยะยาวยังไงแต่ว่าณตอนนี้ปัจจุบันมันเป็นอาชีพที่สะดวกที่สุดคำถามที่สามนะครับเพิ่มค่า บี พี หรือว่า Battle Power ยังไงนะครับค่า Battle Power ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่ามันคือตัวเลขที่บอกพลังต่อสู้ในเกมนะครับซึ่งสามารถเพิ่มได้จากทุก status ที่เพิ่มให้กับตัวละครของเรานะครับเช่นเลือดนะครับพลังป้องกัน damage หรืออื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันหรือโจมตีเนี่ยก็สามารถเพิ่มค่า Battle Power ได้ทั้งสิ้นนะครับโดยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเพิ่มได้จากหลายช่องทางนะครับเช่น Passive สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงและส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการสวมใส่อุปกรณ์นะครับการเลือกใช้อุปกรณ์หรืออาวุธที่เหมาะสมที่มีดาวสูงๆเนี่ยก็สามารถเร่งตัว บี พี ได้สูงมากๆเช่นกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนั้นนะครับอยากให้เข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีค่า Battle Power พื้นฐานที่ไม่เท่ากันนะครับใส่ไอเทมระดับเดียวกันเนี่ยเหมือนกันทุกชิ้นไม่ได้หมายความว่าค่า Battle จะเท่ากันนะครับเพราะว่าบางตัวละครนั้นเนี่ยมีค่า base ที่น้อยกว่านะครับทำให้ต่อให้ใส่อาวุธบวกเจ็ดเหมือนกันเนี่ยอาชีพหนึ่งอาจจะถึงแสนแต่อีกอาชีพหนึ่งอาจจะไม่ถึงแสนนะครับก็จะมีอาชีพที่มีความได้เปรียบเช่นอาชีพที่แบบมีค่าพลังป้องกันสูงค่าโจมตีสูงอย่าง Crusader อย่างนี้ก็สามารถเร่งค่า บี พี ได้ง่ายนะครับ เพียงที่บอกครับว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับเลือดป้องกัน damage ต้านทานอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ตัว บี พี ไม่ใช่ตัวชี้วัดทุกอย่างนะก็ไปลองปรับใช้กันดูได้นะครับอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ชี้วัดได้ทุกอย่างนะครับแต่มีเยอะๆไว้ก็เท่กว่าใช่ไหมล่ะ คำถามต่อมานะครับคำถามที่สี่นะครับสายฟรีอยู่ได้ไหมนะครับจริงๆผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคำว่าสายฟรีจริงๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีอยู่จริงอยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเสียพลังงานไปกับเกมอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟนะครับต่างๆนานาที่ใช้ในการสูญเสียพลังงานไปกับตัวเกมแต่ว่าผมขอใช้คำว่าเติมเงินน้อยหรือว่าไม่เติมเงินเนี่ยสามารถเล่นได้ไหมนะครับจริงๆก็เชียร์ให้เติมแหละนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการสนับสนุนเกมเนาะถ้าเราสนุกเกมก็จะพัฒนาได้ต่อแต่ว่าถ้าถามว่าไม่เติมเล่นได้ไหมนะครับมันเป็นคำถามที่ยอดนิยมกับเกม อาร์ พี จี ทุกเกมอยู่แล้วนะครับ คำตอบของคำถามนี้ก็คือได้ครับ ถึงแม้เรื่องปัจจัยของ costume การสุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่อาจจะได้มาช้านิดหน่อยถ้าเทียบกับคนที่เติมเงินเนี่ย ยกตัวอย่างจากคนที่เติมเงินเพื่อสุ่มสัตว์ขี่หรือสุ่ม costume เนี่ยเราจะรีด damage ได้ไม่เท่าพวกเขานะแต่ว่านะครับโดยรวมแล้วนะครับปัจจัยอื่นๆเนี่ยก็ยังพอใช้เวลาในการชดเชยได้นะครับยกตัวอย่างนะครับจากอาวุธหรืออุปกรณ์นะครับถ้าตามใน patch ปัจจุบันเนี่ย คนที่ไม่ได้เติมแพ็คอาวุธเนี่ยก็สามารถหาอาวุธนะครับเลเวล สี่สิบเอ็ด สี่สิบหก ที่ดาวสูงๆเนี่ยมาใช้ทดแทนได้นะครับ damage ที่ออกมาเนี่ยอาจจะเบากว่าอาวุธ cast เล็กน้อยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาวุธ cast เนี่ยมันเป็นอาวุธของเลเวลห้าสิบหกแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะ craft หรือหามาไม่ได้นะครับพอถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เราเลเวลไปถึงเนี่ยมันก็สามารถ craft ได้เช่นกันนะครับระหว่างทางเนี่ยเราก็สามารถใช้ไอเทมอื่นๆนะครับเพื่อชดเชย damage ตรงนั้นได้อย่างที่ผม stream ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เติมเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางให้ดูว่าจริงๆแล้วมันก็ใช้ในการเก็บเลเวลได้ดีเช่นกันนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าปัจจัยที่ถูกชดเชยกันขึ้นมาเนี่ยมันต้องเน้นไปเรื่องของความขยันและความอดทนเป็นหลักนะครับเราต้องมีความอดทนหรือความขยันมากกว่ากับคนที่เติมเงินนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ไม่ต้องไปซีเรียสแต่จริงๆแล้วเนี่ยเล่นเกมให้สนุกแค่นั้นก็พอแล้วนะครับส่วนไอเทมชิ้นอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมมาแจกเป็นช่วงๆอยู่แล้วนะครับทั้งใบ re skill ใบแจกยาเอาอาหารอย่างนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มาเป็นพักๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของผมยังยืนยันว่าต่อให้เราไม่เติมเงินเนี่ยเราก็ยังเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกแน่นอน คำถามที่ห้านะครับ Energy หมดทำยังไงดีนะครับ Energy หรือว่า Stamina นะครับที่หลายคนเรียกกันก็คือตัว Boost อี เอ็กซ์ พี นะครับคือตัวไอคอนซ้ายมือบนที่เป็นหน้ายิ้มตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว Boost อี เอ็กซ์ พี ให้กับเรานะครับถ้าหน้าต่างไอคอนนี้เป็นหน้ายิ้มอยู่มันจะทำให้เรามี อี เอ็กซ์ พี คูณ หนึ่งจุดห้า อยู่ตลอดเวลานะครับถ้ามันเป็นหน้าบึ้งเมื่อไหร่ อี เอ็กซ์ พี เราจะถูกปรับไปเหลือหนึ่งนะครับก็คือไม่คูณก็ได้ อี เอ็กซ์ พี จากมอนปกติทีนี้คำถามที่ถามมาก็คือว่าถ้าหน้าบูดแล้วเนี่ยมันสามารถรีคืนได้ไหมนะครับสามารถทำได้ด้วยสองวิธีหลักๆนะครับหนึ่งก็คือรอให้มัน regen เองนะครับซึ่งอาจจะไปตกปลาขุดเหมืองหรืออะไรก็ได้นะครับรอไประหว่างนั้นแต่ว่ามันใช้ระยะเวลาในการรีค่อนข้างนานแต่รีได้นะครับสองก็คือการกดยาเขียวใน item shop นะครับยาเขียวเนี่ยจะใช้เงินโกหรือว่าใช้คริสตัลซื้อก็ได้แต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือในหนึ่งวันเนี่ยกดได้เพียงแค่ยี่สิบขวดเท่านั้นก็ระวังกันด้วยนะครับก็จัดสรรกันให้ดีแต่ถึงแบบนั้นก็ตามนะครับเท่าที่ทดสอบดูเนี่ย energy หมดหรือว่า stamina หมดเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลต่อการฟาร์มสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเพียงแค่เลเวลเท่านั้นที่ได้น้อยลงแต่ว่าไอเทมเนี่ยยังได้ตามคง rate ใกล้เคียงกับของเดิมอยู่นะครับ คำถามที่หกนะครับเซตไอเทมแนะนำควรใส่อะไรดีในช่วงเริ่มต้นนะครับจริงๆต้องบอกว่าไอเทมติดดาวเนี่ยหรือไอเทมที่มีสล็อตเนี่ยเป็นไอเทมที่สำคัญที่สุดในเกมนะครับสำคัญยิ่งกว่าของ cast ด้วยซ้ำนะครับเราสามารถหาได้จากการ craft นะครับซึ่งมันจำเป็นมากๆจริงๆนะครับผมเคยอธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับในช่วงต้นเกมนะครับไอเทม craft เนี่ยมันยังทำได้ยากอยู่เพราะว่าวัตถุดิบมันใช้ค่อนข้างเยอะ เราสามารถฟาร์มวัตถุดิบได้น้อยนะครับ เราก็เลือกใช้เลเวลตามที่มัน drop จากมอนไปก่อน หรือได้จาก quest ไปก่อนนะครับ กรณีที่ไม่ใช้ของ cast นะ ผมแนะนำให้เริ่มตีบวกไอเทมตั้งแต่ช่วงเลเวลสามสิบหก ขึ้นไป หรือช่วง สี่สิบเอ็ด ได้เนี่ยจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เรากดถ่ายสืบทอดของระดับการตีบวกมาเนี่ย เราจะเสียโทปาสหนึ่งร้อย เพชรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องประหยัดนิดนึง นะครับ แต่ว่าไอเทมที่แนะนำให้เริ่ม craft จริงๆเนี่ยผมเชียร์ให้เป็น สี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ย้ำอีกครั้งนะสำหรับคนที่ไม่ได้เติมเงินนะครับ ควรจะเป็น สี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ถ้าติด ห้า ดาวได้ก็สามารถใช้ได้ค่อนข้างยาวจนถึงแบบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบหก เช่นกันนะครับ ก็ถามว่า damage มันมากขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ใช่แต่ว่าด้วยระดับดาวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะรีด damage ได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับไอเทมไม่ติดดาวเนี่ยไอเทมติดดาวในระดับที่น้อยกว่าเนี่ยทำ damage ได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าไอเทมระดับ สี่สิบหก ขึ้นไปเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากแล้ว ยังไงก็ลองหา สี่สิบเอ็ด มาดูก่อน แล้วก็ค่อยไปค่อยขยับตอนที่แบบตลาดกลางมันเข้ามาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเซตไอเทมแนะนำยังแนะนำคำเดิมนะครับ ถ้าหาไอเทมติดดาวมาได้แนะนำให้หาวิธีการสุ่มดาว ก็ถ้าเรา craft มาเนี่ยดาวมันจะสุ่มให้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าถ้าไอเทมติดดาวทั่วไปก็เน้นจากการฟาร์มจากมอนแล้วกดส่องของเอานะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้นับเป็น trick ละกันนะครับ ไม่นับเป็น คิว แอนด์ เอ เนาะ แต่ว่าจะเป็น trick ที่แถมมาให้นะครับ หลายๆคนถามมานะครับว่า Wizard กับ Hunter เนี่ยผ่าน dungeon ยังไง หรือลงหอคอยยังไง เพราะว่าโดนมอนตีก็แทบตายแล้ว หรือ quest บาง quest นี่คือแบบแค่เดินผ่านมอนนี่ก็ตายแล้ว ดันบางดันเนี่ยสามารถผ่านได้ด้วยไอเทมที่ไม่สูงมาก แต่เราเน้นการหลบ skill เน้นการเดินหนี แล้วก็ใช้ skill ไปเรื่อยๆแทนได้นะครับสำหรับ dungeon หรือ quest บางอย่างเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้การฆ่ามอนเพื่อเป็นการจบดันนะครับ สังเกตว่า dungeon บางดันที่นับระยะเวลา สามสิบ วิเนี่ยเงื่อนไขจริงๆ คือแค่ให้เราเอาชีวิตรอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย trick สำหรับช่วงต้นเกมที่เรายังไม่ได้ทำชุดมากๆเนี่ยก็คือวิ่งวนให้เวลาหมดก็สามารถช่วยได้เช่นกันนะครับ เรามีเวลาให้หนีให้ใช้ skill ก็หนีไปก่อนนะครับ มันก็อย่างที่บอกครับเหมาะสำหรับช่วงต้นเกมที่เรายังไม่อยากเสียเงินไปกับการตีบวกมากนัก เพราะว่าหินค่อนข้างหายากนะครับ รวมถึงการอัพ skill ในช่วงต้นด้วยเลยครับ ตัวละครในเกม Luna เนี่ยจะมีความโหดตั้งแต่ช่วงเลเวล ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไปนะครับ ถ้ามี skill ที่เราต้องการจะใช้ในระดับนั้นๆนะครับ เช่นหากเราต้องการจะใช้ skill ที่มีเลเวล ห้าสิบห้า นะครับ ช่วงเลเวล สี่สิบห้า เนี่ยเราควรที่จะหยุดอัพ skill อื่นๆนะครับ เพื่อตอนที่เราเลเวล ห้าสิบห้า เนี่ยเราจะมี point skill มากพอที่จะใช้ในการอัพ skill นั้นได้เต็มทันทีนะครับ ก็จะทำให้ช่วงที่เราถึงเลเวล ห้าสิบห้า เนี่ย skill เราก็จะเต็มเลเวลแล้วก็ไม่ต้องใช้ re skill เพื่ออัพให้มันเต็มนะครับ ส่วนการอัพ passive เนี่ย passive เลเวลห้าเนี่ยจะกินเงินเพชรค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงต้นเกมแนะนำว่าให้อัพ passive แต่ละอันแค่เลเวลสี่ก่อนนะครับ เพื่อประหยัดเงินโกนะครับ ยังไงก็ trick คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็สามารถมาสอบถามใน stream ได้นะ อย่างที่บอกว่าคำถามที่เราอยู่ในคลิปนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นคำถามที่เราพูดใน stream ไปหมดแล้ว แต่ว่าเป็นคำถามที่ถูกถามมาบ่อยก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรสามารถกดติดตามไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย